งานก็กอนกลับมาเหมือนเดิมที่จะไป
เอาเครื่องสำอางออกได้แล้ว
มา แล้วก่อนจะได้รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง อุ้มหน่อย
ได้แต่ว่าเอาเครื่องสำอางออกจากหน้าก่อน เพราะว่า เราแต่งแค่ไอตอนงานนะเข้าใจไหม
ถ้าเยอะ
อ่ะไปกัน
ถ้าเยอะๆ กลม กลม กลม
มีคนอยู่หน้าบ้าน มีคนอยู่หน้าบ้านเราอ่ะ
จริงเหรอ
มันอยู่รอบๆบ้านเลยอ่ะไม่เป็นไร
อยู่รอบๆบ้าน
เดี๋ยวไปเที่ยวที่จุดเกิดกัน
บ้านหลังที่เท่าไหร่
หลังที่5เดี๋ยวเขาก็ไป จุดเกิดไปจุดเกิดเด็กกวน โอ้โหเท้าเต็มหน้าเลย
มันจะดูว่าใคร
ตุ้งตุ้งตุ้งชักหัว
เฮ้ยน่าเกลียดด้วย จะดูร่างกายของเขานี่ แล้วก็นี่
เขาไปยังอ่ะเด็กกวน
แขนตัวเสี้ยว
พรุ่งนี้ต้องไปโรง
โอเค ไปละ
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนนะเด็กสะหวน อย่าลืมเอาลงด้วยนะ นี่คนนั้นไงที่จะเข้า ห้องข้างกันน่ะ
แต่ตัวเขาน่าเกลียดด้วยนะ ในอวตารจริงอะ
ให้เสียงเด็กกวน เด็กกวน
ในอวตารจริงตัวใหญ่แขนงตัวเดียวอีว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 ี
เด็กกวนทำเสียง ทำเสียงปกติ ทำเสียงเหมือนเด็กกวน
นี่
ไปเที่ยวกันอุ้ยอยู่ไหน ลงมา
โอ้ยชอบ
ตามมา เขามีประกวดเดินแบบ ที่นี่ไปกัน เข้าไปกัน The go away to the bar to I
เนี่ยอวตารจริงเราเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้อวตารจริง
เราเปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนไม่ได้อะทุกคนอ๋อกดแต่งหน้าตรงนี้อ๋อ เอาแบบนี้แหละ เราห้ามเปลี่ยนหน้าห้ามเปลี่ยน ผมห้ามเปลี่ยนผมแล้วก็ห้ามเปลี่ยน อะไรนะ แล้วก็ห้ามเปลี่ยน หมวกเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ ส่วนตอนนี้ก็ต้องแค่แต่งตัว
เมื่อกี้สุ
ดูเวลาด้วยนะ
อันนี้ให้งานที่แล้วโอ้ อ๋อ อ๋อเร็วๆอ๋อ อ๋อ
ไม่ตดเลย
เอา
เหม็นด้วยพี่อันนี้
เอา เอา เอา
ทำเป็นเหมือนหนูไม่เหม็น
เอาเอาเอา
หืมนี่เหม็นไหม
โอเคดูค่ะนี่ หนาว อ๋อเขาแต่งตัวแบบนี้มาเดินแฟชั่น แต่งเท้า เด็กกวนหยุดแต่งตัวได้แล้ว โอ้โห จัดเต็มโคตร
จัดเต็มโคตรแต่พี่มันจัดเต็มเลยนะ
แต่งตัวธรรมดาธรรมดาไง แต่งตัวธรรมดาธรรมดา
เวลาได้มาแล้วนะทุกคน ต้องรีบเลย ไม่มีใครกดไลค์เลย ทุกคนพี่ทุกคนดูสิไม่มีใครกดไลค์เลยอ่ะกดไลค์ กดไลค์เลย กดไลค์เลย กดไลค์ดิได้ไม่กูกดไลค์ไม่ได้อ่ะ กูกดไลค์ไม่เป็น กูกดไลค์ไม่เป็นกูกดไลค์ไม่เป็น
แล้วใกล้ไปเดินแบบแล้วนะ
กูกดไลค์ไม่เป็นกูกดไลค์ไม่เป็นกูบอกกูกดไลค์ไม่เป็น
เดินแบบ
อันนี้กดไลค์
ไม่กด ไม่กด คือแบบนี้
โอ้โห ยืดเลยใช่ไหมน่าเกลียดเกิน
เสื้อยืดเลย
โอ้มันมีหลายแบบ โว้โว้โว้นี่หล่อเกินหล่อเกิน อยากเกินเหมือนนารูโตะเลย นารูโตะใช่แบบนี้ไหมเนี่ย
จะให้คะแนนไหม
ผู้ชายหล่ออย่างนี้ก็ต้องให้อยู่แล้ว มันหล่อมาจน เด็ก อะไรให้วินด้วย ใช่ไหมแต่วินกดให้ เฮ้ยไม่ อันนี้คือกดไลค์ให้เขา ดีดี
ไม่รู้ว่าในโทรเปียมีอันนี้ด้วยจริงไหม
ยาวใจเจ็มชุด ไผ่ไม่เลยว้าวสวยจัง
มันก็เด็ก รุ่นเดียวกัน
แต่เกินไป เด็กเกินไป
แต่อันนี้โตกว่าเด็กกว่านะ
ไปทุกคน มันมี10 นาทีแล้วนะฮะ
ได้รอนะทุกคน
รอให้ถึงปีแล้วนะ เอา เกากะ อะไรมันมา หลบ มุย มันอันนึงนี่นะ
เมื่อไหร่จะเรา
ก่อน เรารอมา11 นาทีแล้วนะ ไม่เจออะไรเลย หลายนาทีแล้วนะพวกแกเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้เดินวะ
ใจก่อนเมื่อไหร่จะได้เดินวะ น้ำเมื่อไหร่มันจะได้วัวเดินวะน่ะ ต้องชาตินึงแล้วยังไม่ได้เดินเลยนะเห็นไหมนะเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหม โอ้ยเมื่อไหร่
เฮ้ย โคตรสวย
คนโง่
เฮ้ยกดใจให้ตัวเองได้ กดใจให้ตัวเองได้เหรอ
กดหัวใจได้ไหม กดไลค์
กดแล้ว
กดไม่ได้
เฮ้ยโคตรดีว่ะ ต่อไปต้องเป็นเด็กสักหัวแน่นอน
กด กูแล้ว
เด็กสักหัว
กดไลค์ให้ด้วยนะ กด บอกกดไลค์ให้ด้วย กดด้วยกดด้วย เลือกท่าแบบ
เย้ถึงตาเราแล้วเราก็จะ reset ที่ reset ไม่ได้อะ reset ไม่ได้ ต้องรอคนอื่นหมดหรอเราต้องดูทุกคนเหรอ
โอเคเสร็จเรียบร้อยกลับไป
ยัง ใครอะ มันเลยนะ เราได้คะแนนโหวตเท่าไหร่เด็กอ้วน เราเดินไม่ได้อะในเนี้ย
ไปก่อน ก่อน ทีมต่อไป แล้วมันคือทีมต่อไป
โอ้ยทีมต่อไปอีกแล้วทุกคน
ใช่ทีมต่อไปจนจะ15 นาทีแล้ว รอตั้งหลายนาทีเมื่อไหร่มันจะได้นะคลิปเด็กสหัวนานแน่เลย
ทุกคน
เด็กสวน
เสียงเด็กกวน เสียงเด็กกวน
เสีย
ที่สามเว้ย เก่งว่ะ
ทุกคนเราได้แล้ว
ไหนอยู่ไหน ได้อะไรมาเพิ่มไหม
ตรงนี้ เฮ้ย มันดีใจอ่ะ
เก่งมากเลยเอาเครื่องสำอางออยได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินเค้ก
ไม่ มันชอบแบบนี้มันน่ารัก
แต่มันระคายเคือง EP ต่อไป